สวัสดีครับ ขออนุญาต วันนี้ผมมีพลอยพิเศษนะเป็นล็อต เหมืองจากบราซิล เหมืองพิเศษของเขานะครับ เหมืองนี้เขาจะ อยู่ในป่าลึกแล้วก็ ขุดลงไปค่อนข้างลึกกับ เป็นเหมือง super golden นะครับ แต่ว่าวันนี้ เพื่อนชาวบราซิลเนี่ยเขาเจียให้ผมพิเศษมาเป็นพลอย สี่เหลี่ยมเพิ่งเป็น super golden แต่ว่าเป็นเม็ดสี่เหลี่ยมนะครับเห็นไหมครับ เป็นเนื้อทองสวยมากๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับเงาวาวเส้นเหมืองนี้เนี่ย ความพิเศษของเขาก็คือ ความสุก ของเส้นสีทองนะครับนี่ไหมครับถ้าเทียบกับก้อนอันนี้คือก้อนเหมืองทั่วๆไป ถือว่าสวยแล้วแต่ถ้าเหมืองพิเศษเนี่ย เขาจะอยู่ในป่าลึกนะครับแล้วก็ก้อนเขาจะไม่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็พื้นก้อนมักจะเป็นสีดำคือมีแร่เฮมาไทต์หนาแน่นเพราะนั้นส่วนที่เป็นเส้นสีทองเนี่ย จะเก็บมาค่อนข้างได้น้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะทำอะไรแล้วก็ผมได้มีไอเดีย ออกมาแล้วล่ะครับว่า จะเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ จากพลอยเนื้อท็อปเมื่อสักครู่นะครับ ผมจะได้สเก็ตแบบนะครับคราวนี้ผมไปนึกนึกถึง ถ้าคนเคยเห็น ภาพยนตร์จีนหรือว่า ภาพยนตร์ญี่ปุ่นที่กล่าวถึงจักรพรรดินะครับ จะสังเกตหมวกของจักรพรรดิ จะเป็นลักษณะ สี่เหลี่ยมและมี ลักษณะการลาดเอียงและปลายด้านหนึ่งจะยกขึ้นนะครับผมก็เลยเออ น่าจะได้นะน่าจะเข้ากันดีนะครับก็เลยนำมาทำเออ เป็นรูปสเก็ตนี่นะครับแล้วก็วิธีการเขียนพลอยลักษณะนี้นะครับ เม็ดพลอยนี่นะครับเม็ดพลอยสี่เหลี่ยมเนาะเม็ดพลอยสี่เหลี่ยมปุ๊บนะครับแล้วก็ใส่ผมก็ใส่น้ำเตย น้ำเตยเนี่ย ถ้าเราใส่น้ำเตยก้านเดียวเนี่ยมันจะดู ธรรมดานะครับถ้าเราใส่ก้านคู่มันจะดูคลาสสิกแล้วก็ดูเป็น ย้อนยุคนะครับแล้วผมก็นี่ครับเป็น หมวก เนี่ยหมวกของห้องอ่าเขาเรียกว่าองค์จักรพรรดินะครับหมวกท่านจะเป็นลักษณะนี้ มีความหมายนะครับหมวกองค์จักรพรรดิก็คือ ด้านโค้งขึ้นเนี่ยครับหมายด้านด้านโค้งขึ้นด้านบนนี้นะครับ เขาจะหมายถึงฟ้านะครับคือหมวกเนี่ยถ้าเป็นภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าหมวกฟ้าดินนะครับด้านโค้งขึ้นเนี่ยหมายถึงฟ้าด้านลาดด้านหน้าแนวตรงเนี่ยคือดินนะครับคือหมวกฟ้าดินนั่นเอง เห็นไหมครับ ผมก็จะใส่เพชรขึ้นด้านบนตรงนี้นะครับ จะเป็นก้านก้านง่ายๆนะครับ เพื่อใส่ง่ายๆ ก้านปลอกมีด แล้วก็ตรงนี้เราฉลุลายให้โปร่งนะครับ และปกติเนี่ยเขาจะมีความพิเศษก็คือหมวกจักรพรรดิเนี่ยด้านนี้เขาจะลาดกว่าด้านหลังนะครับ เพื่ออะไรครับ เขาจะหมายถึงว่า ความลาดเอียงลงมาเนี่ยหมายถึงว่าความเอาใจใส่ราษฎรนี่แหละครับ นี่แหละครับ หมวกขององค์จักรพรรดิจะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ผมก็จะใส่ลวดลายร้อยล้านของเราเข้าไปร้อยล้านลายพันตำลึงทองของเรานั่นเองนะ นี่ผมวาดแบบเพราะว่าช่างกับผมนี่คือเข้าใจกันแล้วนะครับ ไม่ต้องวาดรายละเอียด กันมากเพราะว่าลายเนี่ยอยู่กับช่างสบายแล้วเนี่ยครับ ก็ได้แหวน จักรพรรดิขึ้นมาโดยใช้ ไหมทองรุ่น top quality เลยครับ เป็น super golden ล็อตพิเศษ เจียพิเศษ จึงได้เป็นแหวนพิเศษก็คือแหวนจักรพรรดิออกมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วเนี่ยจะงดงามขนาดไหนนะครับ นี่ครับแต่ละแตรน อยู่นี่แหละ นี่นะครับ หมวก จักรพรรดิเดินทางถึงแล้วนะครับนี่นะครับที่ผมกล่าวเอาไว้ นี่คือพลอย top quality นะครับ ไหมทองรุ่นเนื้อพิเศษนะครับเหมืองลึก เป็น super golden แต่ว่าเจียมาเป็นพิเศษคือสี่เหลี่ยม เส้นทองเป็นแผงนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับลักษณะของหมวกจักรพรรดิเห็นไหมครับที่ผมได้ ออกแบบเอาไว้เห็นไหมครับ ด้านหลังโค้งหมายถึงฟ้านะครับ ด้านหน้าลาดลงไปหมายถึงดินคือคือหมวกฟ้าดินนั่นเองครับด้านล่างลาดลงไปหมายถึงความเอาใจใส่ราษฎรนะครับ เออ งดงามนะครับให้ความหมายดีมากๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความสมดุลนะครับเมื่อความสมดุลเกิดขึ้น ฟ้าดินเนี่ยฟ้าก็หมายถึงว่า องค์จักรพรรดิดินอาจจะเป็นถึงราษฎรหรือผู้ถูกอยู่ใน การดูแลของพระองค์นะครับ ความเอาใจใส่กันบางทีก็เหมือนกับธุรกิจแล้วก็เหมือนกับเรานี่นะครับ บริษัทใดก็ตาม ที่เอาใจใส่ดูแลลูกค้าดี ย่อม บริษัทนั้นก็จะอยู่ยง แล้วก็ การประกอบการการประกอบธุรกิจของเขาก็จะยั่งยืนนานนี่แหละครับความหมายของหมวก ฟ้าดินหรือแหวนจักรพรรดินะครับ ดีไซน์เซตนี้นี่ผมให้ช่างเน้นรายละเอียดมากๆเราเราสังเกตด้านหลังนะครับเห็นไหมครับการฉลุลายเห็นไหมครับ งดงามหมายถึงการฉลุลายขนาดนี้เนี่ยผมหมายถึงความเพียรนะครับเพราะว่างานของเราเนี่ยนะครับเอ่อเวลาผม เวลาช่างเขียนลายลงที่เนื้อทองนะครับพอเขียนลายเสร็จปุ๊บเนี่ยเนี่ยฮะ ต้องเจาะนะครับเอาสว่านเนี่ย เจาะเจาะรูนะครับ เจาะรู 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 แล้วก็เอาใบเลื่อยจำได้ไหมครับ ใบเลื่อยฉลุเลื่อยเล็กๆ สอดลงไปในรู แล้วก็ค่อยๆเลื่อย เลื่อยในส่วนที่เราจะเอาออกนะครับ เลื่อยออกตรงนี้เห็นไหมครับ เลื่อยตรงนี้ออก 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 ใช้ความเพียรสูงมากๆ ช่างท่านนี้ก็เป็นช่างระดับช่างเทวดาเลยนะครับ ฝีมือท่านสุดยอดนะครับ และที่พิเศษเห็นไหมครับ ผมได้ใส่ ซี่ทองเข้าไปตรงนี้เนี่ย โอ้โห หมายถึงว่าเป็นแท่งทอง ตรงนี้ก็คือเป็น ทองคำก้อนหนึ่งที่วางอยู่ บน หมวกจักรพรรดิฟ้าดินนี่นะครับ หมายถึงว่า ทองคำนี่ก็คือการเงินนะครับ มีเงินนับเป็นน้อง มีทองนับเป็นพี่ ธุรกิจของเรา ยั่งยืนมั่นคง แล้วก็ สำเร็จแบบยั่งยืนนาน เนื่องจากความสมดุลของฟ้าดินนั่นเองนะครับ นี่ฝากผลงานชิ้น สุดรักสุดโปรดสุด top masterpiece เลยนะครับ ก็กราบขอบพระคุณ ทุกๆท่านที่ ให้กำลังใจกับพวกเราเสมอมานะครับ แล้วก็ฝากแหวนวงนี้ ผมทำวงเดียวนะครับ วงนี้งาน masterpiece นี่จะมีชิ้นเดียว ขอบพระคุณ ขอบพระคุณ ขอบพระคุณจากใจนะครับ วันนี้ คงต้อง ขออนุญาตลากันไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยว คราวหน้ามีคลิปใหม่ๆอะไรเดี๋ยวผม มา คุยให้ฟังอีกทีนะครับ วันนี้กลับลากันไปตรงนี้แล้วก็ฝาก เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย แล้วก็ท่านที่สำหรับเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็คือ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราก็กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆ ให้เราได้ทำงานต่อไป แล้วก็ งานชิ้นไหนถ้าเป็นประโยชน์กับนักออกแบบก็ได้เลยนะครับ ผมไม่เคยหวง ชิ้นงานไม่เคยหวงแบบเลยนะครับ ไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นครับกราบขอบพระคุณตรงนี้แล้วก็ ลากันตรงนี้นะครับ โชคดีมีสุข ขอบคุณทุกๆท่าน สวัสดีครับ